JSV, JSV, JSV is a wonderful world. JSV, JSV, JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของครูมุกทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะ รู้เกี่ยวกับวิชาคุณหนูเรียนรู้เลขนะคะ หรือวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือคุณหนูเรียนรู้เลขขึ้นมาเลยนะคะ หน้าปกเล่มสีขาวค่ะ เมื่อเด็กๆหยิบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เปิดหนังสือมาเลยนะคะ หนังสือนะคะ เปิดมาหน้าที่ 38 นะคะ มี 3 กับ 8 นะคะ เลข 3 อยู่ด้านหน้า เลข 8 อยู่ด้านหลังนะคะ หน้านี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ การดูภาพและแสดงวิธีลบนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการลบนั่นเองค่ะ เด็กๆเดี๋ยวเราไปนับเลยนะคะ ทบทวนนะคะ ตะเกียบที่เป็นมัดๆแบบนี้นะคะ จะมี 10 อัน แต่ถ้าเขาอยู่แท่งเดียวแบบนี้นะคะ ก็จะมีแค่ 1 อันเท่านั้นนะคะ เราลองมานับทั้งหมดก่อนนะคะ 10 20 21 22 23 24เด็กๆก็เติมลงไปนะคะ 24 มี 2 กับ 4 นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะอยากรู้ว่าลบไปกี่อันนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ตะเกียบที่อยู่ในวงกลมนะคะ แล้วเขามีลูกศรชี้ออกไปก็แสดงว่าเราจะต้องลบจำนวนนั้นนะคะ 10 11 12 13 นะคะ24 ลบ 13 นะคะ เด็กๆก็เติมลงไป 13 มี 1 กับ 3 นะคะ เลขต้องตรงกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายลบนะคะ4 ลบ 3 ให้เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ ลบออกไป 3 นะคะเด็กๆเหลือเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลบด้านหน้านะคะ 2 ลบ 1 เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 2 นิ้วนะคะ หักออกไป 1 นิ้วนะคะ คำตอบก็คือ 1 นั่นเองเด็กๆต้องเขียนให้ตรงกันด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมานับตะเกียบทั้งหมดก่อนนะคะ 10 20 30 31 32 33 34 35เด็กๆก็เติมลงไปนะคะ 35 มี 3 กับ 5 นะคะ ตะเกียบที่เอาออกไปนะคะ 10 11 12 13 14 15 15 นะคะ มี 1 กับ 5 นะคะ เด็กๆก็เติมได้เลยนะคะ เขียนให้ตรง แล้วก็อย่าลืมใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ ด้านหลังนะคะ 5 ลบ 5 ครูมุกเคยบอกไปแล้วนะคะ ถ้าเลขเหมือนกันลบกันก็จะต้องเท่ากับอะไรคะ เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 3 ลบ 1 เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 3 นิ้วนะคะ ลบออกไป 1 นิ้ว เหลือเท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ 2 นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ นับพร้อมกันนะคะ 10 20 30 40 41 42 43 44 45 46 46 นะคะ มี 4 กับ 6 นะคะ มี 4 อยู่ด้านหน้า 6 อยู่ด้านหลังนะคะ นับอันที่เขาจะเอาออกไปนะคะ 10 20 21 22 23 24 25 25 นะคะ มี 2 กับ 5 นะคะ เด็กๆก็เขียนลงไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ 6 ลบ 5 นะคะ 6 ลบ 5 เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 6 นิ้วนะคะ หักออกไป 5 นิ้ว เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ 4 ลบ 2 ชูนิ้วขึ้นมา 4 นิ้ว ลบออกไป 2 นะคะ เหลือ 2 นะคะ ต่อไปนะคะ 10 20 30 40 41 42 43 44 44 นะคะ มี 4 กับ 4 นะคะ 44 มี 4 กับ 4 ลบออกไป 10 20 30 31 32 33 ลบออกไป 33 นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ 4 ลบ 3 ให้เด็กๆชูมือขึ้นมา 4 นิ้วค่ะ ลบออกไป 3 นะคะ เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆ เหลือ 1 นั่นเองค่ะ ข้างหน้าก็เหมือนกันเลยนะคะ 4 ลบ 3 นะคะ ก็เท่ากับ 1 นะคะ เขียนให้ตรงนะคะ ต่อไปนะคะ 10 20 30 31 32 33 34 35 35 นะคะ มี 3 กับ 5 ลบออกไปนะคะ 10 11 ลบออกไป 11 นะคะ 11 มี 1 กับ 1 นะคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายลบด้วยนะคะ5 ลบ 1 เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 5 นิ้วนะคะ ลบออกไป 1 ค่ะ เหลือเท่าไหร่คะเด็กๆคำตอบนะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ก็คือเหลือ 4 นั่นเองค่ะ เติมเลข 4 ลงไปนะคะ ต่อไปด้านหน้านะคะ 3 ลบ 1 เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 3 นิ้วนะคะ ลบออกไป 1 เหลือ 2 นะคะ เก่งมากเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ 10 20 30 40 50 51 52 52 นะคะ มี 5 กับ 2 ค่ะ เด็กๆก็เติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปเอาออกไปนะคะ 10 20 30 40 50 51 นะคะ เอาออกไป 51 นะคะ 51 มี 5 กับ 1 นะคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ ด้านหลังนะคะ2ลบ1นะคะ เด็กๆชูนิ้วขึ้นมา 2 นิ้ว หักออกไป 1 นิ้วนะคะ ก็เหลือ 1 นั่นเองค่ะ ด้านหน้านะคะ5ลบ5นะคะ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 0 นะคะ เราจะไม่เขียน 0 ลงไปในด้านหน้านะคะ เพราะว่า 0 ไม่มีค่านะคะ แต่ถ้าอยู่ด้านหลังเราต้องเขียนนะคะ หน้านี้นะคะครูมุกนะคะ ก็ได้พาเด็กๆนับเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปโจทย์ด้านล่างนะคะครูมุกจะให้เด็กๆนะคะ ได้ฝึกการลบเองนะคะ ต้องฝึกการคิดเองนะคะครูมุกจะไม่พาลบนะคะ ให้เด็กๆทำเองนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วเดี๋ยวเด็กๆค่อยกลับมาย้อนทำนะคะ แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ เปิดไปหน้าต่อไปเลยค่ะ หน้าต่อไปจะเป็นการบวกนะคะเด็กๆหน้าต่อไปจะเป็นการบวกนะคะ หน้าที่ 39 นะคะ ข้อแรกนะคะ มี ไม้ตะเกียบอยู่เท่าไหร่คะ ด้านบนมี 10 อันนะคะ เราก็เขียน 1 กับ 0 ลงไปนะคะ 10มี1กับ0ต่อไปด้านล่างนะคะ10 11 12 13 14 15 15มี1กับ5นะคะเขียนให้ตรงหลักนะคะ แบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายบวกด้วยนะคะ เราจะมาบวกด้านหลังก่อนนะคะ0บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะ0ไม่มีค่าก็ต้องเท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ5เก่งมากค่ะ1บวก1 1บวก1เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆถูกต้องแล้วค่ะ1บวก1เท่ากับ2นะคะ ข้อต่อไปข้อนี้นะคะข้อด้านข้างนะคะ10 11 12นับได้12นะคะ12มี1กับ2ต่อไปด้านล่างนะคะ10 20นะคะ20มี2กับ0เด็กๆก็เติมเลยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ2แล้วก็0นะคะ อย่าลืมนะคะใส่เครื่องหมายบวกนะคะบวกด้านหลังก่อนนะคะ2บวก0เท่ากับ2ค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ1บวก2นะคะเอา2ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วนับต่อจาก2 2แล้ว3ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ10 20 30 30มี3กับ0ค่ะ ต่อไปด้านล่างนะคะ10 20 21นะคะ21มี2กับ1นะคะ2กับ1แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะคะ0บวก1เท่ากับ1ค่ะ ด้านหน้านะคะ3บวก2เอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้วค่ะได้เท่าไหร่คะ คำตอบก็คือ5นะคะเด็กๆเขียนให้ตรงหลักนะคะ ต่อไปนะคะ10 20 30 31 32 33 34 34นะคะมี3กับ4เด็กๆเติมให้ตรงหลักนะคะเติมให้ตรงช่อง ต่อไปด้านล่างนะคะ10 20 30 30มี3กับ0นะคะ เด็กๆก็เติมเลยค่ะ 4บวก0เท่ากับ4ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะ3บวก3นะคะให้เด็กๆเอา3ไว้ในใจนับต่อขึ้นมานะคะชูขึ้นมา3 3บวก3เท่ากับ6นะคะเติมลงไปเลย ข้อต่อไปนะคะ10 20 30 40 50 51 52 52นะคะมี5กับ2 52นะคะมี5กับ2ต่อไปด้านล่างนะคะ10 20 30 40นะคะ40มี4กับ0นะคะ เติมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายบวกค่ะ ข้างหลังนะคะ2บวก0ได้เท่าไหร่คะ ได้2นะคะเก่งมากเลยค่ะ ต่อไป5บวก4นะคะเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ9นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ10 20 30 40 50 50นะคะมี5กับ0นะคะเด็กๆก็เติมลงไปให้อยู่ในช่องนะคะ บวกกับนะคะ10 20 30 40 41 42 43 44 45 46 47 48นะคะ48มี4กับ8นะคะ4อยู่ด้านหน้า8อยู่ด้านหลังค่ะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายบวกนะคะ0บวก8ได้เท่าไหร่คะ ได้8นั่นเองค่ะไม่ว่าเลขอะไรจะบวกเลข0นะคะก็จะเท่ากับเลขนั้นนะคะเพราะว่า0ไม่มีค่านะคะ5ลบ4เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะเท่ากับ1นั่นเอง5บวก4นะคะครูมุกขอโทษนะคะ5บวก4เท่ากับ9นะคะ แบบฝึกหัดหน้านี้นะคะครูมุกก็ได้สอนเด็กๆทำด้านบนไปแล้วนะคะต่อไปด้านล่างนะคะจะเป็นการบวกนะคะ1 2 3 4 5นะคะครูมุกจะให้เป็นการบ้านให้เด็กๆบวกเองแล้วก็คิดเองนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วนะคะจะเป็นการลบนะคะเด็ก เรามานับชอล์กทั้งหมดก่อนนะคะนับตะเกียบนะคะ 10 20 30 31 32 33 34 35 36 นะคะ36 36 นะคะ เด็กๆก็เติมลงไปนะคะ มี 3 กับ 6 นะคะ 3 อยู่ด้านหน้า 6 อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็เอาออกไป 10 20 นะคะ ลบออกไป 20 นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ6 ลบ 0 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 6 นะคะ เพราะว่า 0 ไม่มีค่านะคะ ต่อไป 3 ลบ 2 นะคะ เด็กๆชูมือขึ้นมา 3 ลบออกไป 2 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 10 20 30 31 32 33เด็กๆก็เติมลงไปนะคะ 33 มี 3 กับ 3ลบออกไปนะคะ เท่าไหร่คะ ลบออกไป 10 นั่นเองค่ะ 10 มี 1 กับ 0 นะคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายลบด้วย3 ลบ 0 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 3 นะคะ เพราะว่า 0 ไม่มีค่านะคะ ต่อไป 3 ลบ 1 นะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องแล้วค่ะ เท่ากับ 2 นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 10 20 30 40 41 42 43 44 45 นะคะ 45 มี 4 กับ 5 นะคะ เอาออกไปเท่าไหร่คะ เอาออกไป 10 นั่นเองค่ะ 10 มี 1 กับ 0 นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายลบนะคะ คุณครูบอกแล้วนะคะว่า 0 ไม่มีค่านะคะ 5 ลบ 0 ก็เลยเท่ากับ 5 นั่นเองค่ะ 4 ลบ 1 เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 ลบ 1 เท่ากับ 3 นะคะ ข้อต่อไปนะคะ 10 20 30 40 50 51 52 52 นะคะ มี 5 กับ 2 5 อยู่ด้านหน้า 2 อยู่ด้านหลังนะคะ ลบออกไปนะคะ เรามาดูสีดำนะคะ 10 20 30 40 50 ลบออกไป 50 นะคะ มี 5 กับ 0 นะคะ แล้วก็อย่าลืมเครื่องหมายลบด้วยค่ะ2ลบ0นะคะ0ไม่มีค่าจึงเท่ากับ2นะคะ5ลบ5เท่ากับเท่าไหร่คะเท่ากับ0แต่ว่า0อยู่ด้านหน้านะคะไม่มีความหมายหรือว่าไม่มีค่านะคะเราก็ไม่ต้องเติมนะคะ ข้อต่อไปค่ะ10 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29นะคะ29มี2กับ9นะคะ2อยู่ด้านหน้า9อยู่ด้านหลังนะคะลบออกไปเท่าไหร่คะ10 20นะคะลบออกไป20นะคะมี2กับ0นะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบด้วยนะคะ9ลบ0เท่ากับ9นะคะเพราะว่า0ไม่มีค่านะคะ2ลบ2ก็เท่ากับ0นะคะแต่ว่า0เราใส่ด้านหน้าไหมคะเราไม่ใส่นะคะข้อสุดท้ายค่ะ10 20 30 31 32 33 34 35 36 37นะคะ37มี3กับ7 3อยู่ด้านหน้า7อยู่ด้านหลังนะคะเอาออกไป10 20 30นะคะเอาออกไป30หรือว่าลบ30นั่นเอง แล้วก็ นี่เลยนะคะ7ลบ0เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ7นะคะเก่งมากๆเลยเพราะว่า0ไม่มีค่าเนาะ ต่อมา3ลบ3 3ลบ3เท่ากับ0นะคะ0อยู่ด้านหน้าเราก็จะไม่เขียนนะคะเด็กๆหน้านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะด้านล่างนะคะคุณครูจะฝากเป็นการบ้านนะคะให้เด็กๆได้บวกแล้วก็ได้ลบเองนะคะ ได้ฝึกคิดเองด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนสิ่งที่เราได้เรียนมาแล้วก็อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปการบ้านส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ